ผู้กำกับบ้านโป่งส่งวัตถุพยาน สิบสอง ชิ้นจากรถแอมให้อาจารย์อ๊อดตรวจหาสารไซยาไนด์ ส่งหลักฐานตรวจเพิ่มผู้กำกับสภ.บ้านโป่งส่งวัตถุพยาน สิบสอง ชิ้นจากรถแอมให้อาจารย์อ๊อดตรวจหาสารไซยาไนด์ด้านสภ.ดอนตูมส่งตู้เย็นครูอ๊อดตรวจหาสารพิษหลังเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกามีรายงานว่าวันนี้ ยี่สิบแปด เมษายน พันตำรวจเอกปิยพงษ์วงเกตใจผู้กำกับการสภ.บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีส่งเรื่องและหลักฐานขอความอนุเคราะห์ให้ห้องปฏิบัติการของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรชัยพุทธวงศ์หรืออาจารย์อ๊อดอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตรวจวิเคราะห์วัตถุพยานที่เก็บจากรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีบรอนซ์เทาทะเบียนกไก่ต่อเต่าเก้าห้าสามสองนครปฐมของนางสรารัตน์รังสิวุฒาภรณ์หรือแอมเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาจำนวน สิบสอง รายการเพื่อหาสารไซยาไนด์สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวสิริพรขันวงหรือก้อยผู้เสียชีวิตขับรถเก๋งโตโยต้ายาริสสีขาวทะเบียนกไก่นหนูสองสามสี่ศูนย์กาญจนบุรีจากบ้านพักอาศัยไปจอดที่บริเวณบ้านพักของแอมอำเภอเมืองกาญจนบุรีและเปลี่ยนไปนั่งรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีบรอนซ์เทาทะเบียนกไก่ต่อเต่าเก้าห้าสามสองนครปฐมมีผู้ต้องหาเป็นเจ้าของรถและเป็นผู้ขับรถคันดังกล่าวโดยขับจากจังหวัดกาญจนบุรีระหว่างทางได้แวะปั๊มน้ำมันปตท.ท่าไม้อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีหลังจากนั้นขับขี่รถต่อไปยังบริเวณที่เกิดเหตุริมแม่น้ำศาลาประชาคมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีผู้เสียชีวิตได้ลงไปปล่อยปลาระหว่างที่ผู้เสียชีวิตลงไปปล่อยปลานั้นมีอาการหมดสติหรือเป็นลมและเสียชีวิตในวันเดียวกันจึงได้ตรวจยึดรถยนต์เก๋งไว้ตรวจสอบวัตถุพยาน สิบสอง ชิ้นที่ใช้สำลีชุบเอทานอลเช็ดรถตามจุดต่างๆอย่างละหนึ่งถุงรวม สิบสอง ถุงประกอบด้วยตรวจเช็ดที่ประตูหน้าซ้ายรถด้านในที่เบาะด้านหน้าซ้ายที่คอนโซลหน้ารถด้านซ้ายที่พนักพิงด้านหน้ารถที่บานประตูหน้าขวาด้านในที่เบาะหน้าด้านขวาที่พักเท้าหน้าขวาที่เบาะหลังที่ช่องเก็บของหลังที่พักเท้าหน้าซ้ายที่คอนโทรลและที่พักเท้าหลังเพื่อให้ตรวจหาสารพิษหรือยาพิษหรือสารเคมีที่เชื่อมโยงกับไซยาไนด์หรือสารพิษอื่นๆที่เป็นอันตรายต่อร่างกายอย่างละเอียดเพื่อประกอบสำนวนดำเนินคดีกับผู้ต้องหาต่อไปนอกจากนี้พนักงานสอบสวนสภ.ดอนตูมจังหวัดนครปฐมได้ส่งหลักฐานตู้เย็นตรวจหาสารพิษหรือยาพิษหรือสารเคมีที่เชื่อมโยงกับไซยาไนด์หรือสารพิษอื่นๆที่เป็นอันตรายต่อร่างกายโดยตู้เย็นดังกล่าวตั้งอยู่ในห้องนอนของนางสาวผุษดีสามบุมีอายุ สามสิบเก้า ปีหรือครูออสอดีตข้าราชการครูที่เสียชีวิตอย่างเงื่อนงำคาดถูกแอมวางยาเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เสียชีวิตในบ้านพักตำบลบำลูกบัวอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมสภาพศพชักเกร็งมือจิกน้ำลายฟูมปากและจมูกพ่อดูแล้วว่าอาการคล้ายกับคนโดนวางยาอีกด้วยทั้งนี้ตู้เย็นเครื่องดังกล่าวพ่อและแม่ของครูอ๊อดยืนยันไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวตั้งแต่วันที่ครูอ๊อดเสียชีวิต ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบันจึงได้ส่งมาตรวจสอบที่ห้องแลบด้านนางสาวโสรยาฤทธิ์อารามผู้อำนวยการทัณฑสถานหญิงกลางเปิดเผยว่าขณะนี้เป็นวันที่สามที่แอมใช้ชีวิตอยู่ภายในเรือนจำระหว่างการตั้งครรภ์สี่เดือนโดยล่าสุดยังคงอยู่ในห้องกักโรคขณะนี้ความดันปกติแม้ว่าคืนแรกจะมีความดันสูงแต่แพทย์ของทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้จ่ายยารักษาจนอาการทุเลาล่าสุดได้รับรายงานว่าแอมไม่มีปัญหาเรื่องความดันแล้วส่วนอาหารเมื่อเย็นวานนี้สามารถรับประทานอาหารได้ทั้งนี้จากการอยู่ในเรือนจำพบว่าแอมมีการปรับตัวได้ดีมีความ friendly โดยพยายามชวนผู้ต้องขังอื่นๆในห้องกักโรคพูดคุยไม่ได้มีการปลีกวิเวกหรือเก็บตัวรวมทั้งยังไม่ได้รับรายงานเรื่องอาการซึมเศร้าหรือการร้องไห้ฟูมฟายแต่อย่างใดส่วนเรื่องชีพจรของเด็กในครรภ์ยังปกติเนื่องจากในกรณีของผู้ต้องขังที่ตั้งครรภ์จะมีการตรวจชีพจรของเด็กในครรภ์เสมอผอ.ทัณฑสถานหญิงกลางกล่าวอีกว่าชีวิตของบุตรในครรภ์หลังคลอดว่ากรณีของแอมช่วงแรกแม่และลูกจะได้อยู่ด้วยกันเพราะแม่จะต้องให้นมบุตรประมาณสี่เดือนหรือหากหลังจากให้นมบุตรเสร็จสิ้นทางญาติและครอบครัวอาจจะเข้ามารับเด็กออกไปก่อนก็ได้ซึ่งขึ้นอยู่กับความพร้อมของครอบครัวนั้นๆหากไม่มีญาติมารับเด็กออกไปก็อาจมีการส่งตัวเด็กไปยังที่ที่รับดูแลเลี้ยงเด็กแทนก่อนอายุหนึ่งปีเพราะเราจะไม่ให้เด็กต้องเติบโตอยู่ในที่แห่งนี้อย่างไรก็ตามทางราชทัณฑ์มีบุคลากรและโปรแกรมสำหรับช่วยดูแลผู้ต้องขังที่ตั้งครรภ์ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือนิทานให้ฟังการเปิดเพลงบรรเลงเพลงโมซาร์ทการเรียนโยคะกิจกรรมฝึกการเลี้ยงบุตรเพื่อเตรียมความพร้อมพัฒนาการให้กับเด็กในครรภ์จากนั้นเมื่อเด็กคลอดก็จะมีห้องและพี่เลี้ยงเพื่อช่วยเลี้ยงและดูแลทารกที่เพิ่งคลอดส่วนคนเป็นแม่ก็ใช้ชีวิตปกติและในช่วงกลางคืนถึงจะให้แม่และลูกได้นอนด้วยกันยืนยันว่าทางราชทัณฑ์ให้ความดูแลแก่ผู้ต้องขังทุกคนอย่างเท่าเทียมกันอย่างไรก็ตามวันนี้ ยี่สิบเก้า เมษายน นางธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์ทนายความของแอมได้เข้าเยี่ยมพูดคุยกับลูกความคาดว่าเป็นการพูดคุยในเรื่องคดีความที่เกิดขึ้น